จากโพสที่แอดเคยลงไปในเพจนะครับว่ามีวิธีการสร้างกราฟกราฟหนึ่งนะที่ผมว่าพิเศษมากใน Excel นะครับก็คือตัวกราฟที่เรียกว่า Sunburst นะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยมันคือกราฟนะครับที่เป็นวงกลมใช่ไหมหรือ pie chart นะครับแต่สังเกตดูดีๆนะมันเป็น pie chart ครับที่มีหลายชั้นนะครับหรือว่าโดนัทของเรามีไส้นั่นเองนะครับเราสามารถเพิ่ม dimension แบบนี้นะครับเพื่อได้ข้อมูล insight นะที่มันลึกมากขึ้นใช่ไหมครับส่วนจะไปทำใน Excel ยังไงนะครับต้องเตรียมข้อมูลยังไงครับเดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยครับ อันดับแรกครับทุกคนก็ต้องมีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมสมมติอย่างนี้นะครับ คอลัมน์ A เนี่ยก็เป็นชื่อพนักงานนะครับเป็น ref เนาะว่า Richard Nick Morgan เนี่ยขายของได้เท่าไหร่นะครับ item เนี่ยก็คือสินค้าใช่ไหมนะครับว่าเขาขายได้บ้างนะครับ อย่างเช่น Richard นะครับขาย pen set ได้นะครับ แล้วก็ unit ก็คือจำนวนที่เขาขายได้เนาะสมมติว่าเราสนใจเรื่องแบบยอดขายใช่ไหมของพนักงานแต่ละคนสินค้าแต่ละชิ้นเป็นต้นนะครับ Richard ขาย pen set ได้ 62 Nick ขาย binder ได้9 29 เป็นต้นนะครับทุกคนก็น่ามีข้อมูลประมาณนี้นะครับ พวกยอดขายพวกอะไรต่างๆนะครับแล้วอยากมาทำตัว Sunburst เนาะหรือตัว Donut Chart ตัว Pie Chart ที่มีไส้หรือมีหลาย ๆ ชั้นนะครับทำยังไงครับอันดับแรกครับทุกคนเนาะต้องทำให้ข้อมูลนะครับเป็น aggregate ซะก่อนนะครับ ข้อมูล aggregate คืออะไรครับความหมายก็คืออันดับแรกเนี่ยผมต้องการจะเอา ref กับ item นะครับเข้าไปอยู่ในโดนัทใช่ไหมครับแล้วก็ให้ unit เป็นตัวแบ่งเนาะว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันดับแรกเนี่ยผมต้องทำการคำนวณก่อนครับว่าเฮ้ย Richard pen set นะครับ เขาขายได้หมดกี่ unit นะครับ เพราะมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมที่ Richard ขาย pen set นะครับจะมีมากกว่า1 transaction นะครับ อย่างเช่นนี้ นี่ ผมจะไลท์เป็นสีเหลืองนะ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ Richard เนาะชื่อคนเดียวกันนะครับ item เดียวกันเนี่ยมี transaction มากกว่า 1 แปลว่าข้อมูลของเราเนี่ยครับยังไม่ผ่านการ aggregate หรือหาผลรวมนั่นเองนะครับ เราต้องทำการกรุ๊ปก่อนนะครับ ซึ่งถ้ามี 2 คอลัมน์ก็ต้องกรุ๊ป2คอลัมน์ถ้ามี 3 คอลัมน์ก็ต้องกรุ๊ป3คอลัมน์ตามจำนวนที่เราต้องการจะเอาเข้าไปในกราฟนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการกรุ๊ปที่ง่ายสุดเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ทำผ่านตัว pivot table นะครับ ก็ ให้ทุกคนนะครับครอบเลือกนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นครับมาตรงนี่ insert นะครับ แล้วก็ pivot table ด้านซ้ายนี่เลยนะครับ นะครับเขาก็ถามว่าช่วงนี้ใช่ไหมตั้งแต่ A 1จนถึง C 44นะครับ เราก็ลองเช็คดูดีๆนะ แล้วก็แนะนำให้ gen เป็น new worksheet ละกันนะครับ แล้วกดโอเคไป นะครับ เราก็จะได้หน้าตาของตัว pivot table มานะครับ ก็นะครับให้เราลากนะครับ พวกคอลัมน์นะครับ ที่ต้องการจะกรุ๊ปนะมาให้หมดนะครับ อยู่ในแถว row ดีกว่านะครับ อย่างเช่นนี้ผมก็เลือกเป็น ref ใช่ไหมพนักงานแล้วก็สินค้าที่เขาขายได้ครับ อย่างเช่นนี้ Alex นะครับขาย binder pen set pencil ได้เป็นต้นนะครับ จากนั้นครับก็ให้ลากนะข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับมาตรง value นะเป็นผลรวมนะครับนี่ก็ได้แบบนี้นะครับ อย่างนี้ผมก็เห็นว่าเฮ้ย Alex เนี่ยขายได้ 281 ใช่ไหมครับ binder ได้ 105 นะ pen set ได้ 50 เป็นต้น นะครับ แต่ตรงนี้ครับเราต้องจัด layout ใหม่นิดหน่อยนะ เพราะว่า ข้อมูลที่เราจะเอาเข้าไปนะครับ หน้าตามันเนี่ยต้องคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเป็น transaction นะ แต่แค่ไม่มีตัว หลาย transaction ครับ ก็คือต้องข้อมูลต้องผ่านการกรวมนั่นเองนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาตรงแท็บ design ข้างบนนะครับ จากนั้นครับเลือกตรงนี้นี่ Grand Total นะครับ ก็ให้กด off ไปก่อนนะ คือปิดนะครับ แล้วก็ตัว sub total ด้วยนะ ก็กดปิดไปนะครับ เห็นไหมตัวเลข ที่คำนวณนะ total ของแต่ละคนจะหายไปแล้วนะครับ เราไม่ใช้นะครับ จากนั้นครับให้มาตรงนี้ report layout นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คลิกตรง show in tabular form นะครับ กดไปหนึ่งที่ นี่เห็นไหมครับ มันจะเป็นการจัด format ใหม่เนาะที่ให้ left item นะครับ กับจำนวนชิ้นที่ขายได้นะครับ อยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะครับ จากนั้นครับ เห็นไหมตรงนี้เนาะ ชื่อพนักงานเนี่ยยังไม่ถูก fulfill ใช่ไหมครับ ให้เรามาคลิกนะครับ table pivot table เหมือนเดิมนะ เลือกตรงเดิมเลยครับ report layout ให้มากดตรงนี้ครับ repeat all item label ก็เป็นหนึ่งที นี่เห็นไหมครับ เขาก็จะเอาตัวชื่อพนักงานนะครับ มาใส่ให้เนาะในทุก transaction นะครับ จากนั้นเราก็เอาข้อมูลเนี่ยครับนำไปตัวสร้างกราฟได้แล้วนะครับ ซึ่งข้อเสียของการสร้างกราฟ Sunburst เนี่ยก็คือเราไม่สามารถสร้างนะครับ จากตัว Pivot Table ได้เลยนะครับ ถ้าผมลองมา insert นะ นี่กราฟ Sunburst อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ มันไม่สามารถสร้างนะครับ ข้อมูลของ Pivot Table ได้นะครับ นี่ยังเป็นข้อเสียนะที่เราอาจจะต้อง copy นะครับ เนาะมาอีกข้อมูลอีกชุดหนึ่งมานะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อย dynamic เท่าไหร่ ถ้าข้อมูลเราเปลี่ยนไปนะ นี่อาจต้อง paste มาแบบนี้นะครับ แล้วค่อยเอา ข้อมูลตรงนี้นะครับ มาพอตอีกทีหนึ่ง นะก็ให้เรามาครอบเลือกนะ กดตรงนี้ก็ได้ครับ recommend chart นะ เลือก all chart นะครับ แล้วก็เลือกนี่ sunburst ตรงนี้ กดโอเค นะครับ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยขอบนอกนะครับ มันจะเป็นสินค้าใช่ไหมส่วนขอบในครับจะเป็นชื่อพนักงานนะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยผมจะรู้เลยว่านะครับ Richard เนี่ยใช่ไหมครับถ้าเรามองแบบภาพใหญ่ก่อนนะ ก็คือมองทั้งขอบนอกขอบในรวมกันเนี่ย Richard นะครับสัดส่วนมากสุดเลยใช่ไหมรองลงมาก็อาจจะเป็นอเล็กซ์ใช่ไหมครับที่มีความใหญ่นะครับของสีน้ำตาลกับสีฟ้านะครับพอๆกัน แล้วเราก็สามารถมองลึกได้อีกว่าเฮ้ยริชาร์ดเนี่ยที่มีสัดส่วนมากๆนะครับเขาขายสินค้าอะไรได้บ้างใช่ไหมอันนี้ก็บอกว่าเฮ้ยขายตัว pencil ได้130นะ binder pen set pen นะครับซึ่งถ้าถามว่าสัดส่วนที่เขาขายได้มากสุดคืออะไรก็คือ pencil นั่นเอง ใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เราเห็นมุมมองที่มันลึกมากขึ้นเนาะว่าเฮ้ยลง detail นะครับลง insight ได้มากขึ้น นะครับ แล้วก็ข้อแนะนำของผมอย่างหนึ่งนะในการสร้างกราฟ Sunburst นะครับก็คือ ขอบในนะครับหรือไส้ในเนาะนะครับยิ่งลึกนะครับควรต้องมีจำนวนของข้อมูลนะครับยิ่งน้อยยิ่งดี นะครับก็คืออย่างนี้ครับชื่อพนักงานเนาะทั้งหมดนะครับมันมีประมาณไม่ถึง10นะแต่สินค้านะครับมีเกือบ20 ชิ้นเลยใช่ไหมนะครับการที่เราเอาข้อมูลเนาะที่มีจำนวนน้อยนะครับอยู่ข้างในเนี่ยแล้วเอาข้อมูลที่มีจำนวนเยอะกว่าครับอยู่ข้างนอกมันจะทำให้มอง insight ได้ง่ายกว่า นะครับ